โอเคครับ ก็ขอสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับผมสวัสดีครับ ก็หลังจากที่เราหายไปนาน แล้วเสียงกูเป็นอะไรเนี่ย เออ นั่นแหละ ก็หลังจากที่เราหายไปนานนะครับ ก็กลับมาแล้วนะครับ คนแรกครับ สวัสดีครับ ชื่อคลิปเปลี่ยนไปใช่ เพราะว่ามันเริ่มเริ่มซีซั่นยี่สิบสามไงก็เลยแบบเปลี่ยนให้มันเข้าธีมเออ ก็เลยว่าเริ่ม อี พี หนึ่งใหม่เลย มาทีมกูไม่โหลดวะ <laughs> มันมาไหมเนี่ย มันมาปะมันขึ้นปะเนี่ย เออขึ้นอยู่ เมื่อกี้แม่งไม่ขึ้น ตกใจหมดเลย สวัสดีครับ สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ ผมคนที่สามร้อยเย็ดมาไกลเนี่ย <laughs> สวัสดีครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เฮ้ยไม่เอาดีกว่า เอ่อ พิมพ์ว่าอะไรดีวะ <laughs> เฮ้ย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  กูจะกดเข้าอะไรเนี่ย เฮ้ยจบแล้ว รีซีซั่นใหม่ละ แรงก็เหลือแค่นั้นแหละเออ เออเศร้า สวัสดีครับ สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีครับ ทำไมมันหาห้องนานจังเลยวะเดี๋ยวนี้เนี่ย เขาไม่ค่อยเล่นซีซีกันเลย มาจากอนาคตเยส <laughs> เขาไม่ค่อยเล่นกันหรอซีซีเดี๋ยวนี้เนี่ย ไม่คิดเหมือนแต่ก่อนเหรอ สามสิบวิอะโคตรนานเลย เสียงมันเบาปะดังแหละ กูพูดดังอยู่ เนาะ <laughs> โอเคแรงแดงหมดเลยว่ะ เพื่อนกูเปิดจุดได้แล้วกูไม่มีปืน เฮ้ยมันอยู่ข้างนอกนี่ว่ะ อุ้ย ไอ้เหี้ย มา มา มาดิ พี่จะมา มาเรียกหมัดกับพี่กันเลยน้อง
First blood.
พี่ตื่นไปหรือเปล่า
Double kill.
สวย <laughs> สวยครับสวยครับ เสียงมันเบาหรือมันดังวะกูอยากฟังจังเลย แป๊บนึงนะ อ้าไอ้เหี้ยถูจะแตก ฝั่งนี้นี่วะ ได้ยินอยู่ได้ยินอยู่เออ แรงโคตรตึงพี่แม่งวงสุดท้ายเหลือสิบสอง วงสุดท้ายวงน้อยๆเหรอ <laughs> ต้องแอบอะถ้าวงเหลือแค่นั้นเราต้องแอบไว้ก่อน ต้องรอคนน้อยๆก่อนแล้วค่อยออกมาบวกมันถึงจะ มันถึงจะมีโอกาส เข้าใจปะ กูยังไม่เจอใครเลยเนี่ยกูอยู่ฝั่งนู้น ชุบไม่ได้ด้วยนะ คนปะวะ ไม่ใช่ <laughs> ยิงก็คมเป็นผู้ชมได้ไง
First blood.
เฮ้ย เพื่อนเพื่อนเพื่อน โอ้โคตรแรงปืนนี้ได้โคตรแรงอะ มีตัวไม้เหี้ย เกือบ ดาวอีกดาวอีกเลยตัวเดียวเลยตัวเดียว ดาวอีกตัวตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวหมดแล้ว คานมาคานมาเพื่อน
Triple kill.
สวย ขอของหน่อยแล้วกัน <laughs> ไม่ได้เป็นผู้ชมนะจังหวัดจังหวัดเก็บสามนะเมื่อกี้ เก็บสี่ด้วยเอ้ยนี่เพื่อนคนไหนตายวะ ซื้อของไปแล้วไอ้เหี้ยซื้ออันนี้ก็ซื้อนี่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  เก็บไปเออ จะได้ไม่เสียประโยชน์ ไม่เสียประโยชน์ก็บ้าแล้วเสียเปล่าเออ พูดกลับกันหมดละ วิ่งไม่ทัน มาขวานะ โทรศัพท์กูแม่งชอบหล่อนไอ้เหี้ยตรงตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยปุ่มปุ่มขยับอันเนี้ย แม่งมันชอบขยับเองไอ้เหี้ยแล้วแบบมันก็เสียจังหวะ เพื่อนเราช่วยยิงไม่ได้มุมเนี้ย ท่านวิ่งโล่งพอโอ้ยพอช่วยได้อยู่อันนี้มันอยู่ไกลอะ ตาหน้านะครับว้าว
First blood.
กูจะดาว <laughs> จอมันจอมันจอใช่ปะ อุ้ยขอรัดหน่อยละกัน สองเม็ดเองนะเม็ดละสิบสองด้วย <laughs> ขอเทีย ชูเองเพื่อน ไปเล่นเลย เฮียกูไม่ได้ของเลยยังว่าเมื่อกี้ สวัสดีครับสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับสวัสดีครับ สองตัวเอง เจอแล้วด้วย เพื่อนเอามันเพื่อนเฮ้ยมายืนนิ่งงั้นน่ะ เชียดาว
Double kill.
ตัวบนยาวดาวยังวะ เหลือตัวบนตัวเดียวปะ
Double kill.
นี่ไง เฮีย กูรูดแพ้ โอ้ยวงแดงเบลอเลยเมื่อกี้กูจำด้วย
Triple kill. Ace.
เฮียกูควังอุ้ยแพ้เหรอ เฮ็ดลูก แพ้ได้ไง โถ่นึกว่าจะชนะรวด จบละ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ชาเลนแล้วกัน มันก็ไม่ปิ้งอุ้ย เอาฝั่งนึงมีตัว เห็นกูยังวะ อุ้ยแวบๆเมื่อกี้ตรงไหนวะ นี่ไง มันเป็นมุมพอดีอะมันจะยิงได้ปะ เล่นกล้วยเล่นด้วยใช่ไหม เฮ้ยมันหล่อนนะอุ้ย
First blood.
นี่กูท้อเลย <laughs> มุมนี้ยิงไม่ได้ด้วย มีตัว ใกล้ๆใช่ปะ หรือเพื่อนกูวะ อยู่ที่อยู่เอ้ยอยู่บ้านเดิมเลยใช่ปะ น่าเพื่อนกูมันวิ่งหรือใครวิ่งวะ มาเลยเพื่อนบ้านฝั่งนี้ไม่มีหรอก ไอ้ชิแต่มันเหลือสี่ตัวมันอยู่ไหนกันวะ สี่ตัวเลยนะ วันนี้ เปิดจุดแล้วตัวหนึ่งเพื่อน โอ้โหแลกกันไปเลยอะจังหวะเมื่อกี้ ดาว ไปอีกระโดดเข้าไปโดนระเบิดตัวเอง โอ้โห สัตว์จังหวะเกือบหล่อนะเมื่อกี้ กระโดดเข้ามาโดน
Double kill.
เออสวย ไอ้กระโดดกระโดดเข้ามาโดน ระเบิดตัวเองเงี้ยทำนานจังวะ นู่นมันระเบิดไปแล้วเห็นมันระเบิดไปเมื่อกี้นี่ โอ้โทษเลย ขอโทษที่หายไปนานขอโทษครับไม่เป็นไรครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะครับสวัสดีครับ วันนี้จะลงแรงแบบ ยาวๆสักหน่อยสักชั่วโมงสองชั่วโมงมั้ง ไปหาลงจัดอันดับดิ เพราะว่าแรงมันรีเพิ่งรี เพิ่งรีไปเมื่อวานแล้วก็เมื่อวานได้เล่นประมาณสองสามเกมมั้ง ก็น่าจะบวกทุกเกมหรือเปล่า พวกแรง มันแรงเพชรอยู่เลยอะเข้าใจใช่ปะ เชี่ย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 
First blood.
เพื่อนกูตายหมดแล้ว ยังนี่หว่า ไหนอะ
Ace.
เอ้า ชนะแล้วโอ้ งงนะ ผมจะเล่นกับพี่ทุกวันครับ <laughs> ผมหายไปไปจากพี่หรอผมขอโทษครับครับ ยี่สิบสี่ดาวละอืม ไปหาลงแรงใหญ่ดีกว่าตอนเนี้ย กูง่วงนอนเลยอะไรอะ แบ่งหน่อยครับพี่ชายอยากขึ้นแดงซีซั่นนี้ มาครับ <laughs> ส่งมาทำไมยี่ของกูแม่งเหลือเต็มเลยอะ หกศูนย์แปดแปดหกศูนย์ห้านะครับ ก็เข้ามาเลยเด้อ ผมห่างหายจากพี่นานมากครับไม่ไม่นานเท่าไหร่มั้ง ไม่นานหรอก ปิดหน้าต่างแป๊บนึงเสียงแม่งดังมากเลย เต็มไวเกิน <laughs>
เปิดก่อนแต่พี่ เงียบ
ฮะ
เมื่อกี้พี่เงียบอ่ะโอ้โหจบแล้ว
อะไรนะได้ยินไหม
ได้ยินพี่ได้ยินเงียบ
เมื่อกี้ไม่ได้พูดไง
อ๋อ
มา กดเลยนะ
กดเลยพี่ เออ
ขอโทษขอโทษนะครับหายไปนาน ครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร <laughs> ชิวๆอยู่แล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ เล่นด้วยกดไลค์กดติดตามมาให้ด้วยนะครับ
พี่สองดีกว่า เมื่อวานพี่สอบ
เจ็บเจ็บเจ็บ
อันนี้นี้
วิ
เอา
วิ
เอาไม่ได้เอา
วิแต่เพชรหนึ่งว่ะ
เอาเพชร
เฮ้ยมันกูตรงแมปอ่ะอ๋อไม่ใช่
อยากได้ห้าเพชรอะ
<laughs> นึกว่าตรงแมป
เอา
มีแกนแน่ครับไม่มีหรอกมันจะไปบีได้ไงปะโถ
โอ้ยได้เยอะเลย ไม่เลยไม่ได้ห้าเพชรจบแล้ว
เอ็งไม่เปิดไมค์พูดไว้ไหมเฮ้ยแต่สองเพชรว่ะ
ผมได้ห้าพี่ได้
เหี้ย
ผมจะผมจะขึ้นแดงกับพี่ให้ได้ครับเยสตามพี่มาให้ทันละกัน
คนหายไปแล้วห้า
เอามา
พี่อยู่แพทแล้ว
เอาเพชรสวย
เสียงเสียงพัดลมใครย่ามันดังยัง
สู้สมรภูมิ
ยิงก็คมเป็นพัดลมได้ไง
สู้อย่างมีสไตล์
เสียงไมค์ใครวะ ชัดเลยไอ้ไม้เสียงเอง
เออหน่อยพี่
<laughs> ลงไหนดีเอ๊ะมีใครเอานกมาปะ
เอามาพี่เอามา
ได้ได้เองเอามาทุกตาอยู่แล้วใช่ปะ
เอามาทุกตาพี่
โอเคโอเค
ที่หนึ่งมาอีกสักรอบไปเลยพี่ท
ต้องมาแล้วแหละ
ี่หนึ่งนะขอ
ต้องมาแล้วแหละ
โอ้เริ่มเหล็กเลยโอ้ได้ไปได้ไปปุ๊บ
สวัสดีครับผู้ติดตามใหม่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ซีซั่นนี้แม่งตก map ตายหลายรอบแล้วเนี่ย
ใช่เหรอ
เจอตึงเยอะ
ซีซั่นนี้ผมตก map ตายสี่ห้ารอบแล้ว
ไปนู่นเลยแล้วกัน
เอ้ยผมตัวพี่เก็บใส่สามจบละ
ยังไม่ได้ตกตายสักรอบเลยตาหน้านะครับตาหน้านะครับจะเล่นได้ตาหน้านะครับ
ไอ้ลงไปอ่ะไม่เลย
เฮ้ยเฮ้ยไม่ใครอะไม่ใครอะใจเย็นดิ
ไม่ค่อยไม่ค่อย
สะท้อนขึ้น
ตอนนี้ผมผมเปลี่ยนไมค์ใหม่แล้วนะ
ใช่เหรอ
ผมไปซื้อไมค์ใหม่แล้วนะไม่ไม่ไม่ใช่ผมนอน
ไปซื้อไปใหม่ก็มาวะ
เอาหรอได้
เออผมซื้อมาเล่น stream พี่เลยนะ
เวทมาซ่านเฮ้ยไม่มีคนด้วยนะ
ไอ้แต่คือจะออกสวย
บูมเสียงเองไอ้บูมเสียงเองเบาอะ
โอ้ บูมบูมสตองแม่งมาตั้งแต่ stream ที่อะไรวะนะ
นานละแม่งเล่นกับพี่แทบทุกวันละ
โอ้พี่ไม่รับผมเลยอะพี่ชาย
ไอ้เหี้ยก็ก็มันกดก่อนอะมันชอบกดคู่อะ
ไป
ข้างหลังผมไปเกาะไปเกาะแรงเลยดิโธ่
จำได้เมื่อวานผมเล่นกับพี่อ่ะโอ้โห
เฮ้ยพี่ก็รอเองชวนมาเองไม่ไม่ชวนเองไม่บอกรอแป๊บสักครับไอ้สักพักบอกบอกไปนอนแล้วกูแบบฮะ เฮ้ย
ไปเล่นกับพี่ไม่กี่ดู stream พี่ทุกวันแต่ว่าไม่ค่อยได้เล่นด้วย
นะโอ้จบแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เข้าไม่ทันเลยไม่
ตาหน้าตาหน้าเชิญหน่อยนะครับนะครับผมชื่ออะไรอะลืมไปแล้วอะ
พี่อะไรอ่ะ พี่จะรู้อ่ะ
ก็จะมีเพื่อนอยู่นะแต่จำชื่อไม่ได้
ว่า พี่เพื่อนไปที่คน
หาแลกของก่อน
เจอตอนนี้อืม
ยู เอ็ม พี นะมีใครเล่นเปล่า
ไม่ทัน
ไม่รู้ว่าจะคนโอ้โห
อยากได้ เอ็ม แปด อะเจอปะ
ก็
มา
เมื่อกี้
ไป
เหรออะไรนะพี่เอแปดเหรอ
ใช่ใช่ ยังไม่เจอเลย
อยู่ตรง ผมบอกผมบอกผม
อ่าแรกตรงไหนตรงไหน
เจอ ไม่ไหนวะเก็บไว้ไหนวะน่าจะตรงกล่องนะพี่ข้างล่าง
กล่องข้างล่างเหรอ ไม่ฟาร์มไม่เจอวะ
ลอง เดี๋ยว เจอนะมัน
ไม่ใช่คือไหนวะอ่าตอนนั้นผมแลกกับอ่าผมแลกกับลูกซอง
อ่ากองยากพี่พี่เนี่ย
ไหนไหนไหน ไปอยู่ไปอยู่
ไม่มีไม่มีไม่มี ไม่มีไม่ตอนละ
อยู่ไหนวะ
ผมทิ้งไว้อ้าวเหรอมันอยู่ไหนวะหาแป๊บเอาแล้วหาลูกซอง
เจอ เอ็ม โฟร์
เอ๊ะที่ไหน
เอา เอ็ม โฟร์ มาก่อนแล้วกัน
ไม่เจอของแต่งใน ซี เอส อ่ะแล้ว
หืม ครบสี่ใครทิ้งไว้วะ
ไม่เจอของ อ๋อ
อ่า โอ้โหเยเปิดถึงแม็กสาม
มีคนยิงเหรอมีคนยิงเหรอเมื่อกี้
ใครอ่ะไม่มีหรอกมั้ง
มีโอเคสัญลักษณ์โดนยิง
ทำไมเสียงไมค์กึกกักจังวะ ท่านเปาวะ มันแบบกึกกักกึกกักเหมือนขยับตลอดเลย
เอาไม่มี คุณใหม่เปิดใหม่ก่อน
เฮ้ยลองลองปิดไมค์เปิดไมค์ดู
กูไม่
เอาเหรอเว้ยได้ยัง
ได้ยินอยู่ได้ยินอยู่
เปิดใหม่
ครับ
ไอ้กูไม่น่าแลกกระเป๋าสามเลยกระเป๋าสามยงบน ใครไม่ได้มาเอานะ
นะ เฮ้ยผมผมผมขอพี่กระเป๋าไปเต็ม
ไอ้กูไม่น่ารีบแลกเลย ลืมดูอุ้ยได้เก็บเสียงด้วย
ไม่ทำไมผม
เสียงเหรอ ไหนไหน
เอาหายเพจเก็บเสียงกู
หาย
เดี๋ยวมันดังวะแป๊บนึงนะ เดี๋ยวหลบมุมก่อน มีใครไม่มีไอวอลปะ
ดีแล้วพี่ดีแล้วอันหนึ่ง
พี่มีสี่ลูกนะแบ่งได้ อยู่พี่สี่ลูกเอาปะ กำลังจะไปแลกเพิ่มนะ มีแปดเอ้ยมีเจ็ดลูกนะมีใครเอาปะ
ฮะ
แปลกๆว่ะไปเกินคนอ่ะ
มีใครเอาไอวอลปะแม่งเยอะเยอะจัดเลย
มีเดียวพี่มีเดียว
กดใจไม่หมดว่ะเมาเมา เฮ้ยเอ๊ะกระสุนลูกซองไม่ให้เออเนี่ย
ไม่เอาเว้ยไม่เอาผมเอาที่ไอวอลเดียว
ไปลงล่างเลย
ไอวอลจะเป็นไอวอลเป็น
เสียมาดึงดึง
เออได้เลย กูอยากยิงโดนมึง
กล่องที่หนึ่งนะจังหวะเนี้ย พี่พาเดินเกมให้ พาไปแตกก่อนเลย
อ๋อไอวอลพี่ไอวอลเอาไปเลย
เอาเลยเอาเลยเอาเลยพี่มีห้าลูกแล้ว
คุยก็เอาไปละ
เฮ้ยเก็บไปเลยเก็บไปเลย
เอามาเถอะ
แบ่งๆกัน มันจะได้เวลามีอะไรกันกันได้
ไหนวะ
ผมว่าน่าจะมีน่าจะมีนะพี่เพราะมันใหญ่อยู่
ใช่เหรอ
ไม่มีคนที่ไม่
มันจะมีแล้ว
ไม่น่ามีล็อกบ้านอ่ะบ้านเนี่ย
มีคนเหรอ
ไม่น่ามี
ไม่รู้พี่ แต่ผมว่าน่าจะ
ไม่มีเอาก่อมีใครอัพปะ
มันใหญ่อยู่อ่ะ
อัพไปแล้วเรียบร้อย สวย
เจ็บล็อกคน
เนี่ยเราแคมป์อยู่เมืองเมืองเราแคมป์อยู่เมืองนี้ก่อนได้นะ วงต่อไปน่าจะอยู่ประมาณเนี้ยเนี่ยประมาณนี้แหละ
ไม่น่ามีคนหรอกไอ้ตรงเนี้ย
ไอ้เนี่ยได้ เอ็ม แปดแล้วขบสี่เอาไปดิมีใครเอาปะ เนี่ยตรงเนี้ยขบสี่
ฮะ คอพี่คอคอคอ
ขบสี่เดี๋ยวให้เอ้ยกูกดโอ้ กูกดผิดอีกแล้วโอ้กระตุกเลยอะโอ้โห แม่งมือแม่งชอบโดนเนี่ย เนี่ยแล้วกูไม่ได้ยินเสียงเนี่ยโอ้ เนี่ยแล้วกูไม่ได้ยินเสียงใครเลยเนี่ยได้ยินเสียงพี่ปะ เหี้ย โอ้ กูละท้อ คิดเสียงในเกมกูยังไม่ได้ยินเลยคิดเอาแล้วกัน ปิดไมค์ก่อนนะแม่งไม่ได้ยินนี่อะไรเลย มันไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยใช่ปะ แม่งกูไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยอะ โคตรเบาอะบอกให้ เสียงกูน่ะโคตรเบาเลย เหี้ย เกิน ได้ยินเสียงกูเฉยๆเนี่ยในสตรีมอะ วิเอดับเหรอ กูเก็บกระสุนไปทิ้งไกลๆกัน เก็บไม่ได้ด้วย ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยอะตอนเนี้ย คือตอนนี้มันไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยเว้ย เดี๋ยวลองลงสตรีมดู